จ้ะ
ไปกำแพงเพชรกันดีกว่าค่ะจะพาไปอุทยานประวัติศาสตร์เขาเปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปชมโบราณสถานยามค่ำคืนไปสัมผัสความสวยงามกับบรรยากาศกันค่ะ
โอ้
โอ้โหต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเข้าไปเที่ยวชมโบราณสถานตรงนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะคะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วสวยมากค่ำคืนก็สวยมากช่วงที่ผ่านมาค่ะอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยเขาเปิดทำการให้เหล่านักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมเข้าชมโบราณสถานยามค่ำคืนนะคะช่วงตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกา สี่โมงครึ่งถึงสองทุ่ม
อืม
ให้นักท่องเที่ยวเดินชมไปเลยค่ะชมความสวยงามชมระบบไฟที่เขาจะมีการติดตั้งไฟ
ค่ะ
อ๋อนี่ไง
เพื่อที่จะฉายแล้วสาดส่องไปที่ตัวโบราณสถานนะคะ
อ๋อ
เป็นการเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบใหม่เห็นไหม
นี่ไง โอ้
สวยมากคือพอมีการติดตั้งระบบไฟอ่ะเขาก็จะจัดว่าไฟตรงนี้สาดไปตรงนี้มันจะให้ความรู้สึกที่มันสวยงามอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะสวยนะกลางคืนไปเที่ยวก็สวย
สวย
เนาะ
ค่ะ
การเที่ยวชมโบราณสถานยามค่ำคืนเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคุณ
อืม
เพราะว่าทางอุทยานเนี่ยเขามีวิทยากรนำเที่ยวให้ข้อมูลความรู้ไปด้วยก็คือคอยเอาไว้บริการให้ทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วก็นอกจากที่เราจะได้ชมความงดงามของเหล่าโบราณสถานแล้วเนี่ยนะเรายังจะได้รับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของสถานที่ที่เราไปด้วยไง
อืม ค่ะ
อา
บางทีเราก็ไม่รู้เออตรงนี้เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรแล้วทำไมพระพุทธรูปปางนี้เป็นแบบนี้เกิดในยุคสมัยนี้อะไรต่างๆโอ๊ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเยอะมากใครอยากจะตามรอยไปเที่ยวนะคะไปกันได้เลยอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะคะไปได้ตั้งแต่วันนี้เขาเปิดยามค่ำคืนนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอัตราค่าเข้าชมชาวไทยยี่สิบบาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
จริง ค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะโอ้ นี่ได้อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวปีใหม่แล้ว
โอ้สวยอ่ะใช
เนาะ
่
เนาะ ไปยามค่ำคืนสวยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่ต้องร้อนแดดตรงกลางวันด้วยไง
อันอันนี้จริงไป
ดี
ใช่
กลางคืนดีเหมือนกันนะ
ค่ะเออสวยงาม
อืม
แต่
สวยงาม
ค่ะ
ก็มีเพื่อนไปหน่อยก็ดีนะ
<laughs>